อันดับแรกนะคะ เราเลือกอัตราส่วนที่เราต้องการมาทำวิดีโอนะคะ โค้ชน้อยเลือก 16:9 เนาะ ทีนี้นะคะให้เราไปเลือกภาพเนาะ โค้ชน้อยดาวน์โหลดภาพอันนี้มานะคะ ภาพบ้านร้างนะคะ ก็ลองไปดาวน์โหลดนะคะ กดเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ภาพบ้านร้างฟรีลิขสิทธิ์นะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะแล้วเราก็เข้าไปกดโหลดมาได้เลยนะ โค้ชน้อยได้ภาพนี้มา แล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ ยืดนะคะ ยืดแล้วแต่ว่าเราต้องการให้นานขนาดไหนนะคะ ยืดไทม์ไลน์ออกมานะ แล้วก็ขยับไปข้างหน้าแบบนี้ กดไปที่ภาพนั้นค่ะ แล้วก็ไปที่ ตรงแพนและซูมนะคะ สี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้ ถ้าภาพของใครเต็มจอแล้วก็ไม่ต้องนะคะ แต่ภาพของคนน้อยยังไม่เต็มจอ คนน้อยต้องใช้นิ้ว2นิ้วถ่างเขา ให้เต็มจอนะคะ แล้วคนน้อยก็กดล็อกเท่ากับนะคะ กดเท่ากับเพื่อล็อกเขาไว้ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้นะคะก็เราก็ไปที่ layer นะคะ ไปที่สติกเกอร์ เพื่อไปนำ ภาพสายฟ้านะคะ <laughs> เป็นภาพฟ้าแลบนะคะ ที่คนน้อยได้ไปโหลดมานะคะ ลองไปหาโหลดนะคะ ตรงสติกเกอร์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เลือกมา กดเครื่องหมายถูก เดี๋ยวเรา play ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นสายฟ้าแล้วนะ ทีนี้เราก็ไปใส่ เสียงเอฟเฟกต์นะคะ เสียงเอฟเฟกต์ฟ้าร้องนะคะ ตอนนี้ Android เขาอัปเดตใหม่นะคะ คือเสียงเอฟเฟกต์เนี่ย เราไม่ต้องแบบไปนั่งฟังยากแล้วนะ เพราะว่าเขา มีบอกนะคะว่าเป็นเสียงอะไรเสียงอะไรนะคะ เป็นภาษาไทยเหมาะสำหรับใครที่ ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ ก็ มันก็จะง่ายต่อการทำงานมากๆเลยนะคะ ก็ไปโหลดเสียงฟ้าร้องมานะคะ แล้วกดดู นะคะ มันมีหลายเสียงมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่เสียงฟ้าร้องนะคะ แบบนี้เนาะ ทีนี้ เราต้องการ ควันนะคะ หรือหมอกไปที่โอเวอร์เลย์อีกครั้งหนึ่งก็ ไปโหลดหมอกมานะคะ นี่คำว่าหมอกเลยนะคะ ก็ไปโหลดหมอกมา แล้วก็เลือกอันที่2นะคะ เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าเลย แบบนี้ ก็จะเป็นควันแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าต้องการเพิ่มรูปของเรานะ ก็ไปที่มีเดียนะคะ แล้วก็ ไปดาวน์โหลดหรือว่าไป เลือกภาพไว้นะคะ นี่โค้ชน้อยก็จะได้ภาพนี้มานะคะโค้ชน้อยก็ไป ลบพื้นหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเขาไป ตรง3จุดนะคะ แล้วก็ส่งไปข้างหลังควันแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้นะคะก็มาทางด้านขวามือนะคะ เครื่องมือทางด้านขวามือ ให้ไปตรงคำว่า ฟิลเตอร์สีนะคะ เพราะว่าเราต้องการสีแบบ เลือกความอิ่มตัวนะคะโค้ชน้อยเลือกความอิ่มตัว นี่โค้ชน้อยจะเลือกสีแบบ เหมือนผีนิดนึง <laughs> แล้วกดเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ภาพอยู่จนจบคลิปเราก็ ขยับจบคลิปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเพลย์ดูว่ามันเป็นยังไง นี่เนาะ ถ้าเราต้องการให้สายฟ้าเนี่ย มันอยู่จนจบคลิปเราก็ลากจนจบคลิปแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้โค้ชน้อยต้องการที่จะให้ แต่ลากจนจบคลิปมันไม่จบเราต้องใส่เยอะๆใช่ไหมคะ คัดลอกก็ได้ค่ะ คัดลอกแล้ว วางแบบนี้นะคะ คัดลอก เพื่อให้มันมี2ชิ้นแบบนี้แล้วก็ดึงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อง่ายต่อการทำงานเนาะ หมอกก็เช่นกันค่ะ ต้องการวางหมวกจนจบคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าลากจบมันไม่ขึ้นจบ เราก็ต้องทำแบบนี้เอานะคะ โอเคนะ มันก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้โค้ชน้อยต้องการให้ ตัวโค้ชน้อยเองเนี่ย เปลี่ยนสี ไปที่ layer เหมือนเดิมแล้วไปที่เอฟเฟกต์นะคะ ไปเลือกตัว เปลี่ยนโทนสีตัวนี้นะคะถ้าของใครยังไม่มีก็โหลดมานะคะ เปลี่ยนโทนสี แล้วก็ขยายเขาเต็มจอเลยค่ะ แล้วต้องการให้เขาเปลี่ยนจุดไหนเราก็ไปวางจุดนั้นเลยนะ โค้ชน้อยคัดลอกก่อน เป็น2ชิ้นแล้วก็ลากไปวางอีกจุดหนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องใส่เสียงนะคะใส่เสียง ระทึกขึ้นมาเพิ่มอีกไปที่เสียงเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โค้ชน้อยใช้เสียงภาพยนตร์ที่1นะคะ นี่เสียงบูม ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ โอเคนะคะก็เป็นวิธี ทำคลิปฮาโลวีนนะคะแบบ สยองสยองนะแต่ถ้าใครต้องการที่จะ ใส่นะคะใส่เป็นภาพเลือดนะคะก็มีนะคะ ก็มีตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวนะคะก็ ไปที่ร้านค้านะคะแล้วก็โหลด มาได้เลยนะคะเดี๋ยวโค้ชน้อยจะ เลื่อนให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ไปโหลดวิดีโอฉากเขียวมานะคะมันจะมีฉากที่เลือดไหลนะคะ นี่นะคะตัวนี้เนาะอาบเลือดเนาะก็โหลดมาแล้วก็ มาใช้โครมาคีกับสีเขียวออกได้เลยนะคะหรือว่าจะมีมือซอมบี้ตรงนี้นะคะก็มีเนาะ ก็ลองนะคะก็ลองไปโหลดมาใช้ดูกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ คลิปหน้านะคะโค้ชน้อยจะมาสอนวิธีทำตัวหนังสือ หลอนๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.